ดาวพระเสาร์ยกย้ายมีผลอย่างไรกับชาววันศุกร์บ้าง เดี๋ยวโหรเอกจะเล่าให้คุณฟังครับ วันนี้สำหรับชาววันศุกร์แล้วนะครับ เมื่อดาวพระเสาร์กำลังจะยกย้ายในเดือนหน้านี้นะครับ ซึ่งในรอบ 2 ปีนี้ถือว่ามีความยิ่งใหญ่นะครับ ดาวเสาร์นั้นยกย้ายมาในภพปุตตะ แปลว่าชาววันศุกร์กำลังจะมีเกณฑ์ดีๆ ในเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ และมีเกณฑ์ในเรื่องของทรัพย์ในดินสินในน้ำที่ดินนะครับ หรือว่าการเกษตรทั้งหลายแหล่นะครับ หรือจะเป็นของเก่าของแก่ของมือสองที่ดินมือสองคอนโดมือสองนะครับ ซึ่งคนวันศุกร์นั้นคุณเตรียมพร้อมมีเกณฑ์รับโชคลาภในแง่ของเรื่องของที่ดินได้เลยนะครับ ในแง่ของความรักแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีครับ ความรักกระชับแนบแน่นนะครับ แม้ว่าคุณจะต้องเดินทางไกล จะต้องเดินทางไปเยอะเนื่องจากภารกิจของงานนะครับ แต่ใจคุณก็ยังอยู่กับแฟนของคุณอยู่นะครับทำให้ชาววันศุกร์นั้นมีความรักที่ค่อนข้างหวานชื่นดีครับ แม้กายห่างใจไม่ห่างด้วยเช่นกันครับสำหรับสุขภาพแล้วชาววันศุกร์นะครับ ช่วงนี้ก็ให้ระวังเรื่องของหวัดนะครับ เรื่องของภูมิแพ้เท่านั้นเองครับ ก็กินผักผลไม้มากๆ รักษาสุขภาพและก็จะดีขึ้นเองนะครับ ควรไปไหว้เจ้านะครับ ก็คือไปไหว้พระพิฆเนศนะครับ ซึ่งจะมีเกณฑ์ที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนานั่นเองครับ ทุกๆท่านสามารถที่ติดตามผมได้ในทุกๆช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับ YouTube หรือว่าใน Tiktok นะครับ แล้วในอีก 24 ชั่วโมงเราจะมาพบกันนะครับ ในคลิปดีๆ ทุกๆ คลิปเราจะเอามาป้อนให้กับทุกๆท่านนะครับ และดวงของวันอื่นๆ ต่อๆไปด้วยนะครับ ติดตามชมกันได้เลยนะครับ